ค่ะเด็กๆชั้นม สอง ทุกคนนะคะ รายวิชาภาษาไทยพื้นฐานกับมิตรบุปผาเด็กดีอีกแล้วนะคะ ในชั่วโมงนี้นะคะเราก็จะเรียนในเรื่องของหน่วยการเรียนรู้ที่สามค่ะโคลงสุภาษิตพระราชนิพนธ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชรัชกาลที่เท่าไหร่คะเด็กๆอ่ารัชกาลที่ห้านะคะโคลงสุภาษิตของพระองค์เนี่ยรัชกาลที่ห้ามีอะไรบ้างนะคะ อ่าอ่าโคลงสุภาษิตเนี่ยพระราชนิพนธ์โดยรัชกาลที่ห้าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวใช่ไหมคะอ่ะพระองค์เนี่ยนำสุภาษิตภาษาอังกฤษมาแปลนะคะเป็นในรูปแบบของโคลงภาษาไทย โคลงภาษาไทยนี้นะคะก็จะเป็นโคลงสี่สุภาพและร้อยแก้วนั่นเอง นะคะอ่าโคลงสุภาษิตเนี่ยโคลงที่หนึ่งเราเรียกว่าโคลงสุภาษิตโสฬรไตรยางค์นะคะโคลงสุภาษิตโสฬรไตรยางค์เป็นอย่างไรอ่ะโคลงสุภาษิตโสฬรไตรยางค์เนี่ยมาจากคำว่าโสฬสที่แปลว่าสิบหกนะคะรวมกับคำว่าไตรยางค์ที่แปลว่าองค์สามเพราะฉะนั้นโสฬรไตรยางค์ก็จะเป็นว่าแปลว่า จะกล่าวถึงข้อควรกระทำและไม่ควรกระทำทั้งหมดสิบหกหมวดหมวดละสามข้อนะคะเด็กๆรวมเป็นสี่สิบแปดข้อข้อควรกระทำและไม่ควรกระทำนะอ่ะ อ่ะในรัชกาลที่ห้าเนี่ยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยพระองค์เนี่ยให้กวีในพระราชสำนักทั้งหมดเลยแปลและประพันธ์เป็นภาษาไทยนะคะแปลจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยและพระองค์อ่ะก็ตรวจทานตรวจความถูกต้องตรวจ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 แล้วก็แต่งพระราชนิพนธ์โคลงบทนำไว้นะคะก่อนที่จะเริ่มแปลบทหมวดที่หนึ่งเนี่ยพระองค์ก็แต่งบทนำไว้ซึ่งอยู่ในหนังสือเรียนของเด็กๆให้นักเรียนศึกษาค้นคว้านะลูกนะ อ่าเราไปดูหมวดที่หนึ่งเลยค่ะหมวดที่หนึ่งชื่อว่าสามสิ่งควรรักอ่ามีอะไรบ้างความกล้าความสุภาพความรักใคร่ค่ะพระองค์ก็แต่งไปในอ่าแปลมาในรูปของโคลงสี่สุภาพนะคะว่าควรกล้ากล้ากล่าวถ้อยทั้งฤทัยแท้แห่สุวภาพพจน์ภายในจิตพร้อมความรักประจักษ์ใจจริงแน่นอนหรือสามสิ่งควรรักน้อมจิตให้สนิทจริงนะคะมีความหมายว่า นะคะให้กล้าที่จะพูดและพูดอย่างจริงใจลูกนะคะเราควรมีความสุภาพอ่อมน้อมและรักใคร่ปรองดองต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน นะคะสามสิ่งนี้เราควรมีให้ผู้อื่นด้วยความจริงใจ นะคะการให้การจริงใจต่อเขาไปเนี่ยนะคะเราทำจริงใจจริงใจไปเรื่อยๆเนี่ยสุดท้ายเราก็จะได้ความจริงใจกลับมานะลูกนะเป็นสิ่งที่ดีนะคะพูดอย่างจริงใจ อ่า หมวดต่อไปสามสิ่งควรชมค่ะอำนาจปัญญาเกียรติยศและมีมารยาทดี โคลงสี่สุภาพบอกไว้ว่าปัญญาสติล้ำเลิศญาณอำนาจศักดิ์สริงคารมั่งคั่ง มารยาทเรียบเสียมสารเสงี่ยมเงื่อนงามนอสามสิ่งควรจักตั้งแต่สองสรรเสริญมีความหมายว่าอ่าสติปัญญาเนี่ยจะสามารถนำหรือช่วยให้เราแก้ไขสถานการณ์ได้เป็นอย่างดีเลยนะและเมื่อเรามีเกียรติยศก็จะมีทรัพย์สมบัติพร้อมบริบูรณ์และเมื่อมีสติปัญญา มีเกียรติยศแล้วเธอจะและเธอยังมีมารยาทที่ดีด้วยนั้นน่ะมันแสดงให้เห็นถึงว่าเธอเนี่ยเป็นผู้ดีนะคะแล้วก็มีแต่คนอยากจะเข้าหาเข้าใกล้นะคะสิ่งนี้นะคะจะเป็นที่ชื่นชมต่อผู้อื่น หมวดต่อไปสามสิ่งควรเกียรติความดุร้ายความหยิ่งกำเริบความอกตัญญูใจบาปจิตหยาบร้ายทารุณกำเริบเอิบเกินสกุลยิ่งก็ อีกหนึ่งห่อนรู้คุณ ทำไมคะใครปลูกฝังแห่สามสิ่งควรเกียรติท้อจิตแท้อย่าสมานมีความหมายว่า คนที่มีจิตใจดุร้ายเย่อหยิ่งและอกตัญญูไม่รู้คุณเนี่ยสิ่งเหล่านี้เด็กๆควรจะหนีห่างค่ะควรจะห่างไม่ควรที่จะนำมาใช้ในชีวิตคนที่มีจิตใจดุร้ายเย่อหยิ่งแล้วก็อกตัญญูไม่รู้บุคคลคนเนี่ยเด็กๆอย่าเป็นแบบนี้ให้หลีกหนีห่างเลยค่ะ หมวดต่อไปสามสิ่งควรรังเกียจติเตียนค่ะชั่วเลวทรามมารยามารยาและริษยาสังเกตเด็กๆสังเกตคำว่าริษยาค่ะ อ่าริษยาตัวนี้เป็นคำโบราณที่เราใช้การรอริรอรึนะคะ ปัจจุบันเราเขียนเป็นรอเรือเห็นไหมคะรออี สอริสเห็นไหมริษยาแบบนี้นะคะอ่านี่คือภาษาที่เราใช้ปัจจุบัน โคลงสี่สุภาพบอกว่าใจชั่วช้าอาจใจชั่วชาติต่ำช้าทรชนทุจริตมารมารยามามารยาปนปกไว้หึงจิตคิดเกียรติคนดีกว่าตัวแฮ สามส่วนควรเกียรติใกล้เกียรติสองสมาคม มีความหมายว่าคนที่ชั่วร้ายไม่จริงใจต่อผู้อื่นเนี่ยแล้วแถมมีความอิจฉาริษยาคนอื่นอีกเด็กๆก็หนีห่างและไม่ควรกระทำนะคะไม่ควรเป็นคนที่ชั่วร้ายไม่จริงใจต่อผู้อื่นอิจฉาริษยาคนอื่นนะคะไม่ควรกระทำควรจะหนีห่างหลีกหนีเลยเพราะมันจะเป็นหนทางสู่ความเสื่อมเสียนะอ่าหมวดต่อไปสามสิ่งควรเคารพค่ะศาสนายุติธรรมสละประโยชน์ตนเองศาสนาสอนสั่งให้ประพฤติดีหนึ่งยุติธรรมไปมีเลือกผู้ประพฤติเพื่อประโยชน์สีสวัสดิ์ทั่วกันแห่สามสิ่งควรรอบรู้เคารพเรื่องเจริญคุณ มีความหมายว่าศาสนาสอนให้คนเนี่ยทุกคนประพฤติและปฏิบัติในสิ่งที่ดีนะคะ เพราะมันเป็นหนทางสู่การสู่ความเจริญ แล้วเราก็ต้องมีความยุติธรรมต่อทุกคนเสมอภาคเหมือนกันหมดค่ะ ไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วน ตนนะคะอ่ะนี่ก็คือควรเคารพให้มีไว้ สามสิ่งควรยินดีค่ะ งาม ตรงตรงไทยแก่ตน โคลงสี่สุภาพกลับไว้ว่า สัพพางโสภาคพร้อมธัญรักษ์ ภาสิทจิตประจักษ์ซื่อพร้อม เป็นสุขโสดตนรักการชอบทำนา สามสิ่งควรชักน้อมจิตให้ยินดี มีความหมายว่าการที่ทุกคนเนี่ยมีรูปร่างที่สวยงามเป็นสิ่งที่ทุกคนยินดีใช่ไหมคะ ทุกคนยินดีและปรารถนาที่จะมีรูปร่างหน้าตาที่สวยงาม เมื่อทุกคนอยากจะมีรูปร่างหน้าตาที่สวยงามแล้ว ถ้ามีความซื่อสัตย์ไม่คดโกงคนอื่น ก็จะส่งเสริมความสวยงามนั้นนะคะ ทั้งจิตใจแล้วก็ร่างกาย และยิ่งไปกว่านั้นค่ะ เด็กๆ เมื่อเด็กๆ เด็กๆใช้ความสวย ความสวยงามของเด็กให้เป็นประโยชน์นะคะ ก็จะมีความเป็นอิสระเสรีในสิ่งที่เราจะทำค่ะ คือจะทำอะไรก็ได้นะคะ แต่เด็กๆต้องอยู่ในกระบวนการที่เพียบพร้อมทุกอย่างทั้งหน้าที่การงานเงินทองหน้ารูปร่างหน้าตาความสุจริตความซื่อสัตย์นะคะ สิ่งเหล่านี้จะนำไปสู่ความเจริญในชีวิตได้นะคะ ต่อไปสามสิ่งควรปรารถนามีอะไรบ้างลูก ความสุขสบายมิตรสหายที่ดีๆใจสบายปรุโปร่ง โคสิสุภาพบอกไว้ว่าสุขกายวายโรคร้อนรำคาญ มากเพื่อนผู้วานการชีพได้ จิตแผ่วพ่องสำราญล้ำสุขเกษมแห่สามสิ่งควรจักให้รีบร้อนปรารถนาค่ะ มีความหมายว่าการที่เรามีร่างกายที่สุขสบายไม่มีโรคน่ะเป็นสิ่งประเสริฐสำหรับชีวิตและไม่ต้องเข้าเข้าออกออกโรงพยาบาลไม่ต้องไปโรงพยาบาลรอทีละที่ครึ่งวันหรือเต็มวันนะคะ ทุกคนปรารถนาที่จะไม่มีโรคภัยนะคะ หากมีเพื่อนที่ดีนะคะ เมื่อถึงเวลาที่เดือดร้อนเนี่ยเราก็จะขอความช่วยเหลือจากเพื่อนได้ แล้วก็การที่มีจิตใจแจ่มใสก็จะทำให้ร่างกายเรามีแต่ความสบายแล้วก็มีความสุขนะคะ เป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนาค่ะ ไม่มีโรค มีแต่คนรัก มีแต่เพื่อนที่ดี แล้วก็มีจิตใจสบายปลอดโปร่ง ไม่มีความทุกข์ ทุกคนปรารถนาให้เกิดกับตนเองนะคะอ่ะต่อไปสามสิ่งควรอ้อนวอนขอค่ะ ความเชื่อถือความสงบใจที่บริสุทธิ์ค่ะเด็กๆ โคลงสี่สุภาพบอกเด็กๆไว้ว่าศรัทธาธรรมจิตมั่นคงตรง สงบระงับดับประสงค์สิ่งเศร้า จิตสะอาดปราศสิ่งพะวงหวุ่นข้องหมองแหสามส่วนควรใฝ่เฝ้าแต่ตั้งอธิษฐาน มีความหมายว่า การมีศรัทธาหรือความเชื่อถือเนี่ยมันจะทำให้จิตใจของเรามั่นคงไม่วอกแวกไม่ฟุ้งซ่านไม่ฟุ้งซ่านกับเรื่องต่างๆค่ะความสงบจะทำให้เรายับยั้งความต้องการในสิ่งต่างๆได้ที่ทำให้เราที่ทำให้เราเป็นทุกข์ใจนะคะหากจิตใจเราบริสุทธิ์ก็จะไม่มีความเศร้าหมองค่ะนะหนึ่งศรัทธาเชื่อถือได้เพราะฉะนั้นคนก็จะเกิดความศรัทธาและเชื่อถือในตัวเราค่ะเขาก็จะนับถือนะคะเราก็จะไม่วอกแวกกับสิ่งที่เข้ามารบกวนเพราะเรามีสติมีศรัทธามีความเชื่อถือแล้วก็มีความสงบนะคะความสงบก็จะยับยั้งความต้องการของเด็กๆได้นะคะบางครั้งเนี่ยเราต้องการสิ่งที่ไม่ใช่ปัจจัยสำคัญไม่ใช่สิ่งจำเป็นในชีวิตนะคะเมื่อเรามีสติมีความสงบเราก็จะมีความนึกคิดคิดติไตร่ตรองควรไม่ควรจำเป็นหรือไม่จำเป็นนะคะมันก็จะตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นกับชีวิตเราไปได้นะคะมันก็จะสร้างให้จิตใจของเด็กๆเนี่ยบริสุทธิ์แล้วก็ไม่มีความเศร้าหมองมีความสุขนะคะค่ะเรามาต่อหมวดต่อไปนะคะสามสิ่งควรนับถือค่ะมีปัญญาฉลาดมั่นคงคงศรีสุภาพบอกไว้ว่าปัญญาตรองตริล้ำลึกหลายฉลาดยิ่งสิ่งแยบคายคาดรู้มั่นคงไม่คืนคลายคอนกับกายแห่สามสิ่งควรกอบคู่กับผู้นับถือมีความหมายว่าปัญญาคือความรอบรู้ค่ะเมื่อเด็กๆทุกคนมีปัญญาก็ย่อมมีความฉลาดนะคะมีความฉลาดเนี่ยก็จะนำมาอ่านำความรู้ไปใช้นะคะและเราก็ควรมีจิตใจที่มั่นคงเชื่อถือได้ไม่กลับไปกลับมาไม่วอกแวกนะคะมีปัญญานำมาซึ่งความฉลาดแล้วก็นำความฉลาดที่มีเนี่ยนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะแล้วก็มีจิตใจที่มั่นคงไม่วอกแวกค่ะเป็นคนที่เชื่อถือไม่พูดอะไรคนก็จะเชื่อแต่ถ้าเธอเป็นคนไม่จิตใจไม่มั่นคงวอกแวกไปพูดมาเปลี่ยนคำนู่นเปลี่ยนคำนี้เนี่ยเวลาเด็กๆพูดอะไรไปเพื่อนเขาก็จะไม่เชื่อเพราะฉะนั้นเด็กๆเก่งและมีปัญญาที่ดีนำมาซึ่งความฉลาดหลักแหลมค่ะเพราะฉะนั้นเด็กๆต้องมีจิตใจที่มั่นคงด้วยไม่เชื่อฟังใครง่ายๆนะคะมั่นคงในความคิดที่ถูกต้องนะคะแล้วก็เชื่อมั่นในสิ่งที่คิดว่าถูกแล้วมีหลักฐานแล้วนะคะว่าถูกต้องมีหลักฐานหลักฐานพิสูจน์ได้มีข้อมูลแน่ชัดชัดเจนเด็กๆก็มั่นคงในสิ่งที่เชื่อมั่นได้นะคะหมวดต่อไปสามสิ่งควรจะชอบค่ะใจอารีสุจริตใจดีความสนุกสนานเบิกบานพร้อมเพรียงค่ะโคงศรีสุภาพบอกไว้ว่าสุจริตจิตโอบอ้อมอารีใจโปร่งปาดลาคีขุ่นข้องสิ่งเกษมสุขเปรมปรีดาพรั่งพร้อมแห่สามสิ่งสมควรต้องชอบต้องยินดีมีความหมายว่า เราควรที่จะมีความสุจริตและจิตใจที่อบอ้อมอารีด้วยนะ เพราะมันจะช่วยให้จิตใจเราแจ่มใสปลอดโปร่ง และเมื่อเรามีจิตใจที่แจ่มใสปลอดโปร่งเราก็จะมีความสุขในทุกๆด้านเลยนะอ่ะเธอต้องเมตตานะ เธอต้องช่วยเหลืออบอ้อมอบอ้อมอารีช่วยเหลือคนอื่นนะ แล้วก็ทำด้วยใจด้วย เธอก็จะมีความสุขนะคะ มีแต่คนชื่นชมยินดี มีแต่คำขอบคุณนะคะ มีแต่คนอยากจะร่วมงานด้วยนะคะ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะอ่ะสำหรับคาบเรียนนี้เราก็พอไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคาบต่อไปเราก็จะมาต่อนะคะใน หมวดต่อๆไปจนจบแล้วก็ในบทวิเคราะห์วรรณคดีด้วยนะคะ ก็หวังว่าเด็กๆเนี่ยจะสามารถเข้าเรียนได้ตรงตามเวลานะคะ เพื่อที่เราจะได้ไปพูดคุยกันในคาบเรียนกับเพื่อนๆในห้องกับมิตรด้วยนะคะ ขอให้เด็กๆทุกคนมีความสุขในการเรียนออนไลน์นะคะ แล้วก็รักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงอยู่เสมอนะคะ อย่าออกไปไหนก็ป้องกันควบคุมตนเองให้ปลอดภัยด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันครั้งหน้านะ บ๊ายบาย